สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Internet Simulator ใน part ที่ <laughs> น่าจะเป็น part ที่ 6 นะ 6 หรือ 7 ไม่แน่ใจนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรที่แบบแปลกๆหน่อยก็คือเราจะไม่เปิดร้านเน็ตนะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการฟาร์มในเกมอย่างเดียวเลย เราจะทำการฟาร์ม เดี๋ยวนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะนี้ปิดไปก่อน เราจะทำการฟาร์มในการ Crazy Classic นะ เดี๋ยวนี้เราจะเล่นอันนี้กันยาวๆเลยสักครึ่งชั่วโมงนะ มาดูกันว่า อันเนี้ยมันจะพอหาเงินได้ไหมเดี๋ยวก็ แล้วก็เราจะสามารถปราบจนถึงตัว ไม่แน่ใจว่าไอ้ออกนี่หรือตัวหินนั่นมันเก่งกว่ากันนะ หรือไอ้ซอมบี้นี่ก็ไม่รู้นะ นี่แหละตัวหลักๆ3ตัวเก่งๆของมันน่าอยู่ประมาณโซนนั้น เดี๋ยวเราจะทำการฟาร์มแล้วก็มาดูกันว่ามันจะดีแค่ไหน เดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวบ้างจากการเล่นแต่เน็ตอย่างเดียวมาลองเล่นเกมในเกมดูนะ <laughs> มาลองเกมในเกมดู โอเค อันนี้ขายของทิ้งไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรด ตอนนี้ เข็มขัดเราเอาอันสุดท้ายแล้ว ส่วนเสื้อผ้ายังไม่ได้ซื้อ แต่ว่าถ้าจะซื้อเราควรเอาอันที่มันบวก Attack ส่วนอันนี้เราเอามาเป็นทางด้านของอันนี้เหรอ มันสามารถขายได้ปะวะถุงมือ เอายิงกันยับยับ แล้วก็รองเท้า หมวก 70 50 แม่ง แต่ร้านแพงชิบเป่งเลย เดี๋ยววันนี้เราฟาร์มเสื้อกับฟาร์มหมวก อันนี้ก่อน มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่กัน โอเค ตัวกระจอกกระจอกเลยผมว่าไอ้สมายไอ้สมายหรือสลามนี่กระจอกมาก แล้วก็อันนี้เลเวล12 เดี๋ยวเราดูไอ้เห็บหมาก่อน ไอ้เห็บหมาเวลอะไร วิ่งไม่ได้เหรอโอเควิ่งได้อยู่ เห็บหมาเวล5เอ้ยแต่มัน3ตัวแบบนี้ ปั๊บปั๊บ มาต่อให้3อ่ะ มาต่อให้3อ่ะ มา ปั๊บปั๊บเฮ้ยแตกไหมเนี่ยกูเนี่ย โอเค เฮ้ยเกือบตายว่ะ 78อ้าว เป็นกรรมกดฟันกล่องทิ้ง โอ้8บาทกู โอเค ผมว่าไอ้ตัวต้นไม้อะน่าจะ เราต้อง น่าจะต้องลากมันตีทีละตัว อู้ยแทบไม่เข้าเลย โอเคไม่เป็นไรเอาฟันฟันฟันเข้าไป พอไหวอยู่ พอไหวอยู่ มาพร้อมกันดิ หาเหลี่ยม หาเหลี่ยม หามุม โอ้โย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  เฮ้ย ยาหมด อะไรยืนฟันเฉยๆอะ โอเค ลองได้แล้วแหละ ทีละตัวก็ได้ ปั๊บ ของเราน่าจะไม่ได้สูงขนาดนั้นน่ะ เรา ปั๊บ ฟัน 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 โอเค ตายไหม โอเค เอา ได้อะไรบ้าง ไอ้เหี้ย ไม่ได้เลยเลย สักตัวอะ ถ้าตัวนี้ไม่ได้เราจะไปฟาร์มเห็บหมายับยับดู ปั๊บ ข้างนอกนี่มันเดือดจริงๆ ถอยก่อน ถอยก่อน ถ้าขโมยมันมาขโมยแล้วเราไม่เห็นนี่ทำไงเนี่ย เพราะบางทีกาดมันไม่ค่อยมา มันไม่ได้มาเตะนะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ตายไหมโอเค โหได้ยาขวดหนึ่งขอบคุณครับ ไปฟาร์มเห็บหมาดีกว่าไอ้เหี้ยเห็บหมายังได้เยอะกว่าอีกอะ ได้เงิน8ได้เงิน10อีกอย่างฟาร์มง่ายกว่าด้วยตีแป๊บเดียวก็ตายละ น่ะตีตัวเดียวได้9ไอ้เหี้ยตี2ตัวได้ขวดยาขวดเดียวฮัลโหล น่ะ2ตัวได้เงิน9บาทก็ได้ขวดยา ดีกว่ากันเยอะเลย โอ้ย โอ้ยโยโยโย เสียดายมันไม่มีอัปเกรดแบบมี skill มีอะไรโอ้อันนี้ฟาร์มได้ดีกว่าตั้งเยอะ ของได้อย่างเยอะ <laughs> เสียงข้างนอกมันยิงกันเถื่อนยังเลย เงิน4บาท ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ มันเงียบไปหน่อยวะเดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเปิดเพลง สปู อันนี้มันน่าจะ อันนี้วนเปล่าวะอันนี้สลับไปเรื่อยโอเคเอานี้แหละมา ฟาร์มกันต่อ ฟันฟัน ฟันฟัน ฟันเฮ้ยเก็บของโอเคได้ยา ยา ยา ปั๊บ ปั๊บปั๊บ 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 ปั๊บ ปั๊บ เริ่มไม่ได้อะไรแล้วเริ่มเกลือแล้ว แต่เงินมี70อยู่ ไอตัวนี้เราไม่ต้องลากเลยก็ได้นะมันกระจอกมาก แล้วมีแค่ตัว คิวง่ายด้วย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ5 บาทเอาสัก100ก่อนนะเดี๋ยว100ก่อน มีอะไร มีอะไร มาต่อให้2อ่ะเข้ามาเข้ามาคู่อ่ะมา มา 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 ได้เงินได้ยา เริ่มเกลือละ เดี๋ยวสัก100ก่อนนะ100เดี๋ยวเราไป ซื้อของ ปั๊บ ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้จริงเลยดิ มันขโมยของป่ะนี่ นั่นไง เดี๋ยวเจอหาย โอ้โห นี่มันขโมยจอขนาดนี้เหรอ ว่าแล้วมันไม่ปลอดภัย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเรา รู้แล้ว รู้แล้ว เลื่อนประตูปิดแม่งเลยนี่ ขโมยของเหรอ มา ฟาร์มต่อใครแคร์ ปั๊บ ไม่ได้เลย เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่ามันมีคนมาคอยกดไอ้เนี่ยให้อ่ะ มันจะง่ายมาก เราทำอย่างอื่นไปด้วย โอ๊ย โอ้ 16 เกินร้อยแล้ว เกินร้อยแล้ว ไป ซื้อของก่อน ซื้อของ วิ่ง วิ่งเข้า วิ่งเข้า โอเค sell ไอ้ต้อง sell ก่อน แล้วก็จะมาทำการอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด เสื้อผ้า 50 กับ 80 อันนี้ 120 เอ้ย 120 ได้ ก็ได้ พลังโจมตี เอานี้ดีกว่า มันเปลี่ยนให้ไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ยักก็เปลี่ยน รูปร่างให้เราเลย ไม่แต่มันเปลี่ยนรูปร่างให้มันจะดีกว่านี้นะ โอเค เราน่าจะเก่งขึ้นหน่อยนึงละ มา เดี๋ยววันนี้เอาเป็น 2 อันเลยแล้วกันนะ เอาเป็นการเล่นเกมนี้กับทำการ เขาเรียกว่า สุ่ม เดี๋ยวทำการสุ่มบางอันบางรายการก่อน เอาเป็น อันนี้มันมีไม่มีบินไม่มีอะไรมา โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่ม skin กันยับยับ มาดูกันว่าวันนี้มันจะได้เท่าไหร่ เอาเป็นตอนนี้ทุนมีอยู่ 1,900 นะ มีทุน 1,900 เอาตีไป 1,900 กลมๆมา ปั๊บ โอ่ง เป็นไง ไอ้เหี้ยชิ้นแรกก็มาแล้วว่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้ย เจ๋ง มาดูกันนะครับ นี่ยิ่งกว่าปั่นบาคาร่าอีกครับ ปั๊บ โอ้โห 50 เกลือไปดิ 55 110 เอ้ย สิ เป็นของขาว 110 ที่คุ้มอยู่นะ อย่างน้อยก็กำไร 10 บาท 40 เกลืออีกอะ 110 19 ไอ้เหี้ย อย่างเจ๊ง อย่างเจ๊งไปดิ เจ๊งไปดิ เอ้ย เริ่มมา เริ่มมา ปั๊บ ไม่รู้ว่าเสียงหมาในเกมเสียงหมาชีวิตจริงก็ไม่รู้ เอ้ย 1,900ต้องได้สีทองสักอันอ่ะผมว่าได้สีทองสักอันก็กำไรแล้ว แต่เมื่อกี้มันได้สีฟ้า2อันติดเลย เอ้ยสีฟ้าโอเค กำไรว่ะกำไรเริ่มมาละ89เป็นสีเขียวที่เกลือเหมือนกันนะเมื่อกี้ เอ้ย สีทอง สีทองจงสถิตอยู่กับข้าสีทอง เฮ้ย350โอเคอยู่ สีทอง สีทอง ทอง ทอง ทองไอ้เหี้ยทองไม่มาเลย เอ้ยขอสีฟ้าแบบติดติดกันสัก 2-3 ครั้งได้ไหม เริ่มทรงๆอีกแล้ว เริ่มยับหมาอีกแล้ว15 50 19โอ้จากตอนแรกกำไรเกือบพันตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ย กำไรเหลืออยู่300 400ปั๊บ ปั๊บ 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 เฮ้ยตอนแรกมัน โหไอ้เหี้ยหายหมดเลยกำไร เฮ้ยสีฟ้ามาบอกพอต่อชีวิตได้ สีเขียวมา สี ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยโหยแค่สีทอง2อันสีฟ้า4อันไม่ออกเอ้ยสีฟ้าตั้ง5อัน เฮ้ยแม่งไม่ออกเลยคืออะไรเนี่ยนี่มึงล็อกเป้าปะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ยังพอมีกำไรอยู่ เริ่มละ กูเริ่มจะขาดทุนแล้วเดี๋ยว ไอ้เหี้ยขาดทุน <laughs> ขาดทุน913ไอ้10ไอ้1,093ไอ้เหี้ยเหมือนเท่าทุนเป๊ะเลย ตอนแรกมันขึ้นไปถึงเท่าไหร่อ่ะ2,800ป่ะ2,700 2,800โอ้ยไอ้เหี้ยขาดทุนยับยับ เอ้ยฟ้า2อันอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยทอง3อันไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดอันนี้นะไอ้ตรงเนี้ย เห็น cursor เมาส์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกดอันตรงนี้อย่างเดียวเลยนะย้ำๆเลยดูนะว่ามันจะได้ของสีทองหรือเปล่าเพราะปกติแล้วผมว่าเห็นตรงเนี้ยมันได้สีทองค่อนข้างเยอะอยู่นะ มาเดี๋ยวเราลองดูกัน เพลงแม่ง อินดี้จัดเลยสัส350ไอ้เหี้ยแต่ว่าตอนนี้มันเข้าเนื้อแล้วอะ แม่งออกทุกจุดเลยสีทองยกเว้นตรงที่กูกดเนี่ยไอ้สัส เอ้ยนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะทฤษฎีนี้มันโอเคอยู่ผมว่าเรา จากที่กดดูเมื่อกี้นะมันจะมีตรงนี้ด้วย1อันแล้วก็ประมาณเนี่ย1 2 3 4ประมาณ4จุดเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมที่แบบออกค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวจะลองอันนี้เราเป็นสีทองแล้วเดี๋ยวเราเอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วเราเอาเป็นตรงนี้นะ หรือตรงนี้ดีวะ แล้วก็ตรงนี้มี3จุดเนี่ยที่ผมเห็นหลักๆนะเอาทีละอันก็เอาตรงนี้ก่อน ได้สีทองเสร็จเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดนะโอเค ครับ สีฟ้ามาว่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็ออกสีทองนะตรงนี้ก็สีทองก็มีรอบหนึ่งเมื่อกี้ ยับยับไปดิยับยับไปดิ อันนี้ออกแล้วสีทอง เนี่ยออกแล้วคืออะไรไอ้แค่นี้ออกถี่เกิน ทำไมตรงนี้มันเกลือจังวะ ตอนแรกมีเท่าไหร่นะ 3,000 ใช่ไหมมีเห็นถึง 3,000 ไอ้สัตว์ที่กูหายไปหมดแล้วเนี่ย ผมว่าตรงนี้แม่งไม่ออกเลยสีทองไอ้เหี้ยเปลี่ยนจุดเถอะ เอาตรงนี้ดีกว่าข้างล่างนี้ โอ้โหไอ้สัตว์พอเปลี่ยนจุดแล้วมาเลย โอ้โหอีกแล้ว2อันแล้ว ไอ้ตรงนี้แม่งมาบ่อยมาก ตั้งแต่2จุดเนี้ยมายังไม่เคยได้เลยเนี่ย สุ่มไปสุ่มมาผมว่าแม่งเท่าทุนเลยเดี๋ยว เฮือ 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 เฮ้ยขอสีทองอีกสักอันดิไอ้แค่ได้สีทองอีกสักอันจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วเนี่ย ผมว่าเสียงแม่งหลอนหูอะ <laughs> เสียงรูเล็ตหลอนหูอะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ 2,400 เดี๋ยวเราทำการเล่นอันอื่นแทนกันเราจะเล่นฟุตสล็อตแล้วกันนะ มา เล่นยังไงวะ auto ใส่ได้ถึง100 bit อ๋อนี่คือเงินเหรอเงินรางวัลเหรอ buy free spin เอาสุดเลยแล้วกันนะมา spin ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้บวก25ถามว่าดูเป็นไหมแค่ดูไม่เป็นเลย เดี๋ยวดูเงินเอากันตอนนี้มี2431นะ อ๋อใช้ครั้งละ100ครั้งละ100ไอ้เหี้ยขาดทุนเลยสัส <laughs> buy spin 3กดยังไงอ่ะ ไม่ติดอะไรเลย อ่ะไป100 50 30ขาดทุน วอด อ่ะเหี้ยเสีย100ไม่ได้เลยเลยเหรอ ครับ100 25 25 50 50 100นี่เท่าทุน เฮ้ยนี่กำไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ยาวๆไป ดูไม่เป็นได้จริงดูไม่เป็นเลยเหี้ยว่าทำอะไรได้เนี่ย ปลด achievement เลยอะ เฮ้ย อะไรอันนี้นี่ผมยังไม่ได้กดเลยเนี่ย ตั้งแต่ไอ้กดไอ้เมื่อกี้แล้วก็ยังไม่ได้กดอีกเลย กำไรแม่งจากเท่าไหร่เมื่อกี้2,200 2,300อะขึ้นมาเป็น3,500กำไรเป็นพันแล้ว อ๋อตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ free spin อยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยดูไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> รู้แต่ว่าตอนแรกอะกดตอนประมาณ2,200ถึง2,300อะตอนนี้มาเป็น3,500เกือบ3,600แล้วเนี่ย3,600แล้วเนี่ย3,700 3,800 3,900จบแล้วใช่ไหม ไอ้เหี้ย3,900กำไร พัน เท่าไหร่อ่ะ1,700ป่ะตอนแรกมัน2,200ใช่ไหมไอ้เหี้ยกำไร1,700ไอ้สัตว์เยอะกว่าสุ่ม skin ปืนส้นตีนนี่อีก เฮ้ยฟุตสล็อตเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามา จัดอีกสักดอก <laughs> จัดอีกสักดอกเลยเอาถึงสัก5,000ได้ไหม เอาดอกนี้เกลือ ปั๊บโอเค candy 3อัน Free spin โอ้ฟรี7อ๋อถ้าเราเปิดแล้วได้ candy 3อันนี่คือฟรี ฟรีเหรอ เอ้ยขอ 5,000 ได้ไหมขอสัก 5,000 พอเลย ปั๊บ 5,000 ไหมอันนี้มันเหลือฟรีอีก3รอบ ดอกนี้ไม่ได้ ปั๊บ ไอ้จริงดูไม่เป็นนะว่ามันคิดกำไรจากส่วนไหนของมันเนี่ย ถือว่ากดแล้วก็ได้เงินได้เงิน โอเค ขอสัก 5,000 ได้ไหม ไอ้เหี้ย300ไม่ได้เลย400ไม่ได้โอเคได้อยู่400เอ้ยไอตอนได้ก็ได้เลยตอนเสียก็เสียค่อนข้างเยอะเนี่ย75โอเค25ครับ พยายามดูตามอยู่นะแต่ว่าดูไม่เป็นเหมือนกันว่ามันนับยังไง 4,200เฮ้ย candy 2อัน มันต้องได้ candy 3อันใช่ไหมถึงจะได้อ่ะ มาต่ออีกหน่อย มา spin ไป อยากได้ทุนอยากได้มันให้มันได้สัก 5,000 นะไม่รู้มันจะได้ป่ะ ก็กด auto ไปแล้วกันนะ ปั๊บ ดูดิ auto จะได้เปล่า ปั๊บ อ๋อนี่ auto 100เหรอ auto 100ครั้ง แอป แอป ดูจากสภาพน่าจะขาดทุนนะครับ 3,600 3,500 3,300ไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว น่าจะไม่ใช่ละเดี๋ยวเรามาดู skin อีกนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มมาเป็น299เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มมาเป็นทางด้านของ299ดูนะไม่แน่ใจว่ามันจะได้กำไรหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นการ test สักตอนนี้มีทุน 3,200 จัดไป แต่มันมีสีทองทั้ง2อันนะ400กว่า เฮ้ย แต่สีทองมันมีเยอะนะ เฮ้อสรุปแล้วขาดทุนไอ้เหี้ย สรุปแล้ว <laughs> ไม่มีใครรวยจากการพนันจริงๆว่ะ <laughs> เขาเรียกว่าไม่มีใครรวยจากการพนันนะโดยเฉพาะไอ้เปิด skin ส้นตีนเนี่ยแม่ง ขาดทุนยับยับเลยตอนแรกจากสล็อตมีอยู่ตอนแรกจากฟุตสล็อตมีอยู่ 4,000 ใช่ไหม 4,100 พอมาเปิดไอ้เหี้ยนี่แม่งขาดทุนเหลือ 2,000 กว่าเท่าเดิม ฮัลโหล เกลือจัดเลย ก็วันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการสุ่มสล็อต งี่เง่าปัญญาอ่อนนี่นะ <laughs> ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม